สวัสดีค่ะ และนี่อยู่กับ Puipuifai นะคะ และตอนนี้ฝ้ายก็อยู่กันที่ภูนภานะคะ เดี๋ยวฝ้ายจะพาทุกคนไปกางเต็นท์กันค่ะ วิวบรรยากาศข้างหลังดีมากเลย บรรยากาศที่ภูนภานี่คือแบบลมเย็นแล้วก็บรรยากาศดีมากคือมองเห็นข้างล่างอะและคืนนี้เราก็จะนอนกันในเต็นท์นะคะ การเดินทางขึ้นมาบนภูนภานะคะ สามารถขับรถขึ้นมาได้เลยค่ะ จะเป็นเส้นทางคอนกรีตตลอดทางค่ะ ขับมาได้เรื่อยๆวิวตลอดทางก็สวยมาก บรรยากาศแบบดีเห็นรอบข้างเป็นนี่ภูเขาประมาณนี้เลย อากาศเย็นมาก ระหว่างทางก็จะมีป้ายบอกเส้นทางขับมาเรื่อยๆ แล้วก็จะเจอเป็นนี่พอมาสุด เขียนว่าภูนภาแล้วก็เข้ามาตรงนี้ใช่ไหม ก็จะอยู่ตรงนี้ เส้นทางไม่ได้ชันมากค่ะ เดี๋ยวจะขึ้นวิดีโอที่เมื่อกี้ขับรถขึ้นมาที่แม่ขับมานะ และนี่ก็คือบ้านภูนภานะคะ ทุกคนเห็นข้างหลังไหม นี่นี่นี่ไหนละ นู่นนู่นนู่น ตรงนั้นตรงนั้นที่เป็นภูเขาสามเหลี่ยมใช่ไหม พรุ่งนี้เช้าเราจะขึ้นไปบนภูเขาลูกนี้กันนะคะ นี่ ฆูนุงซีลีปัตนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทางขึ้นไปที่เต็นท์นะ เต็นท์ที่นี่ราคา วันจันทร์ถึง พฤหัสวันคืนละหกร้อย ส่วนวันศุกร์เสาร์อาทิตย์คืนละ แปดร้อยนะคะ นี่เป็นเต็นท์ นี่เลยค่ะ หรือใครที่พาเต็นท์มาเองก็จะมีค่าใช้สถานที่สองร้อยบาทนะคะ นั่นคือคืนนี้เราจะนอนตรงนั้น แต่นี่แม่เรานอนข้างในนะ จะเปิดเต็นท์ดู ในส่วนของอาหารนะคะ ที่พักก็จะมีใครสนใจเป็นมื้อเย็นหรือมื้อเช้า ก็สามารถติดต่อที่พักได้ ในมื้อเย็นก็จะมีพวกปลาเผา หมูกระทะอะไรแบบนี้ ก็จะมีของเมนูฮาลาลด้วยนะคะ ส่วนใครจะนำมาเองก็ได้ มีค่ะ เหมือนใครจะเช่าเตาเช่า เครื่องใช้ต่างๆ มีให้เช่าที่พัก นี่ คือหอบแล้วนะ เดิน ขึ้นมาเป็นลาน ในส่วนห้องน้ำนะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำรวมแต่แยกเป็นชายหญิง พรุ่งนี้เช้าเราก็จะเดินขึ้นทางนี้เลย มันอยู่ใกล้กับที่พักมากเลย แปดร้อย เมตรนะคะ เดินไปเรื่อยๆ จนถึงยอดภู บรรยากาศน่าจะเย็นนะตอนเช้าเพราะว่า ส่วนใครที่ไม่ได้เอาขนมหรือว่าเครื่องดื่มอะไรมา ข้างบนก็มีขายนะคะ นี่พวกขนมน้ำต่างๆนะตอนนี้ก็หนึ่งทุ่มกว่าแล้วข้างนอกคือมืดมากแล้วก็ลมแบบเย็นมาก เราจะไปอาบน้ำกัน ก็น่าจะรู้นะว่าน้ำน่าจะเย็นแบบหนาวอะ ไปไปอาบน้ำ อากาศข้างนอกตอนนี้คือแบบเย็นมากหนาวด้วย เราจะเดินไปที่ห้องน้ำกันแล้วก็จะเป็นแบบนี้เดินไปตอนนี้เราก็กลับมาที่เต็นท์แล้วนะคะ แล้วก็นอนอยู่กับน้องนี่ไง ลมเย็นมากแบบบรรยากาศดีสุดๆ หนาวไหม
หนาว
ไม่ต้องมีพัดลมก็อยู่ได้อะแบบลมมันพัดตลอดอะ อันนี้คือในเต็นท์นะ มีไฟอันน้อยๆ เดี๋ยวเราจะพาเดินออกไปหน้าเต็นท์บริเวณที่พักอะ มันมืดแต่มันลมเย็นสบายไปเดินดูกัน ลมเย็นมากเลย ตรงนี้ก็จะเป็นที่ใช้ส่วนรวมใช่ไหมก็สามารถมาชาร์จแบตได้นี่ แล้วก็เป็นบอร์ดเขียนชื่อเต็มไปหมดเลย Puipuifai เมื่อกี้ก็ได้ไปเดินข้างนอกใช่ไหมคือแบบลมดีมาก เย็นไปหมดเลย อากาศดีสุดๆ ก็เดี๋ยวเราจะเจอกันพรุ่งนี้เช้านะ เดี๋ยวจะไปนอนก่อน บ๊ายบาย สวัสดีทุกคน ตอนนี้ก็เวลา ตีห้าครึ่งนะ เดี๋ยวจะเตรียมตัวขึ้นไปบนยอดภูกันค่ะ อากาศเย็นมากเลย ตอนนี้มืดมาก ตอนนี้เรากำลังจะ ขึ้นไปบนยอดฆูนุงซีลีปัตแล้วนะคะ อากาศแบบดีมากเลย ข้างหลังก็จะเห็นเป็นวิวหมอก ขึ้นไปข้างบนกันค่ะ ระยะทางจากที่พักขึ้นไปบนยอดภูประมาณ แปดร้อย เมตร แค่เดินขึ้นตรงนี้ก็ หอบแล้ว ระหว่างทางเดินขึ้นมาเรื่อยๆเราก็จะเห็นที่พักเราภูนภาอยู่ตรงนั้นเลย วิวสวยมาก ระหว่างเดินก็คือ ลมเย็นๆแต่เหงื่อเริ่มไหลละ ไหวไหม ไหว ไปกันต่อ ขึ้นมาเรื่อยๆก็จะเห็นที่พักเราข้างล่างตรงนั้น ภูนภาเห็นไหมข้างล่างเลย วิวดีมากก็จะถึงแล้วข้างบนอีกนิดนึง ตอนนี้เราก็เดินมาถึงข้างบนแล้วนะคะ นี่ไง โฟโรซีริปะ แม่เป็นไงบ้าง ฟังเสียงน่าจะรู้นะ โอ้ วิวข้างบนบรรยากาศดีมากเห็นหมอก มาลองกันได้นะใครมาเบตงก็ แนะนำว่าให้มาเดินดูนะว่าเพราะว่า บรรยากาศดีป่ะ ตอนเราขึ้นมาก็จะไม่มีคนเลยก็จะมีคนกลุ่มหนึ่งนะลงไปแล้ว ก็ข้างบนก็จะมีแต่กลุ่มเรานะ คือ วิวดีมาก อากาศแบบเย็นมากเลย ไปถ่ายรูปกันต่อ ข้างบนคือหมอกเห็นหมอกแบบเยอะมากๆเลย แล้วก็เห็นพระอาทิตย์ด้วย ตอนนี้เวลาก็เจ็ดครึ่งนะ ออกจากที่ภูนภาหกสิบห้านาที ก็ราวๆชั่วโมงหนึ่ง เดินมาเรื่อยๆเหนื่อยก็พัก เราแนะนำเลยนะว่าทุกคนมาเบตงแล้วลองมาแวะมาเดินเขากันนะ คุ้มกับวิวที่ได้มา ลมเย็นมาก เหนื่อยด้วย แต่ก็คุ้มนะ แนะนำ หลังจากที่เราได้ถ่ายภาพเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะ ลงไปข้างล่างที่ภูนภาต่อนะคะ ตอนนี้แดดเริ่มมาแล้ว เริ่มร้อนแล้ว แต่ก็ยังมีลมเย็นๆอยู่ เราก็ลงทางเดิมเลยนะค่ะข้างล่างนี่ ตอนลงจะสบายกว่าตอนขึ้นนะ เพราะมันเป็นทางลง ตอนขึ้นนี่หอบมาก เหงื่อฉ่ำมาก เดินมาเรื่อยๆใกล้จะถึงที่พักแล้ว เมื่อกี้ตอนเราเดินมาเราก็เจอเป็นงูตัวเล็กๆด้วย น่ากลัวมากเลย ตอนนี้ก็ถึงที่พักแล้ว ตอนนี้เราก็กำลังจะกินอาหารเช้า เราได้สั่งของที่พักมานะคะ ก็จะมีเป็นขนมจีบซาลาเปาก็จะมีเป็นข้าว แล้วก็แกง แล้วก็เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยว สั่งสามารถสั่งได้จากที่พักเลย สำหรับทริปนี้ที่เราได้มาเดิน ฆูนุงซีลีปัตนะคะ ตรงนี้นี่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  ก็สนุกมากๆเลย ใครมาเบตงก็มาลองเที่ยวกันได้นะ มาลองกันค่ะ สนุกค่ะ เที่ยวในเมืองเบตงก็สนุกนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย